สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมิติคู่ขนานครับ ผมจินครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังและสวัสดีค่ะจิน ดิฉันอีฟค่ะ วันนี้เรามาประเดิมตอนแรกของรายการกันด้วยหัวข้อที่ทั้งน่าทึ่ง ชวนให้จินตนาการ และก็อาจจะทำให้หลายคนต้องตั้งคำถามกับความเป็นจริงที่เรารับรู้อยู่เลยนะคะ
ใช่แล้วครับอีฟ วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่โลกของวิทยาศาสตร์พหุภพ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Multiverse ครับ เราจะมาคุยกันตั้งแต่แนวคิดพื้นฐาน ไปจนถึงทฤษฎีที่ซับซ้อน อย่างทฤษฎีสตริง String Theory และกลศาสตร์ควอนตัมที่อาจนำไปสู่ความเป็นไปได้ของพหุภพนี้
แค่ชื่อหัวข้อก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะจิน คำว่าพหุภพหรือ Multiverse เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินจากหนังไซไฟหรือนิยายวิทยาศาสตร์ แต่อยากให้จินช่วยอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ให้ฟังหน่อยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับอีฟ Multiverse ถ้าพูดง่ายๆก็คือ แนวคิดที่ว่า เอกภพของเราที่เราอาศัยอยู่นี้ ไม่ได้เป็นเพียงเอกภพเดียวที่ดำรงอยู่ แต่อาจจะมีเอกภพอื่นๆ อีกมากมายนับไม่ถ้วน อาจจะซ้อนทับกันอยู่ หรือแยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิง เอกภพเหล่านั้นอาจจะมีกฎทางฟิสิกส์ ค่าคงที่ต่างๆ หรือแม้แต่มิติที่แตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิงเลยก็ได้ครับ
ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากนิยายวิทยาศาสตร์จริง ๆ ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่จินตนาการล้ำๆ
ถูกต้องครับอีฟ แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถพิสูจน์ได้โดยตรงในปัจจุบัน แต่แนวคิดพหุภพก็เกิดจากความพยายามของนักฟิสิกส์ที่จะอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างในเอกภพของเรา และพยายามที่จะรวมทฤษฎีต่างๆ เข้าด้วยกัน หนึ่งในทฤษฎีที่โดดเด่น และนำไปสู่แนวคิดพหุภพก็คือ ทฤษฎีสตริง String Theory ครับ
ทฤษฎีสตริงคุ้นๆชื่ออยู่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับอะไร พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ทฤษฎีสตริงเสนอว่าองค์ประกอบพื้นฐานที่สุดของสสารและพลังงาน ไม่ใช่อนุภาคที่เป็นจุดเล็กๆ อย่างที่เราเคยเข้าใจกันในแบบจำลองมาตรฐาน Standard Model แต่เป็นเส้นเชือกหรือสตริง ขนาดจิ๋วที่สั่นสะเทือนในรูปแบบต่างๆ ครับ การสั่นที่แตกต่างกันของสตริงนี้แหละครับ ที่ทำให้เกิดเป็นอนุภาคชนิดต่างๆ เช่น อิเล็กตรอน ควาร์ก หรือโฟตอนที่เราตรวจพบ
เหมือนสายกีตาร์ที่สั่นแล้วให้เสียงโน้ตที่แตกต่างกันหรอคะ
เปรียบเทียบได้ดีเลยครับอีฟ ประเด็นสำคัญคือ ทฤษฎีสตริงต้องการมิติพิเศษ extra dimension มากกว่า สาม มิติเชิงพื้นที่ กว้าง ยาวสูง และ หนึ่ง มิติเชิงเวลา ทฤษฎีนี้ต้องการมิติมากถึง สิบ หรือ สิบเอ็ด มิติ เพื่อให้สมการคณิตศาสตร์มันลงตัวครับ
โห สิบถึงสิบเอ็ด มิติ แล้วมิติที่เหลือมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนล่ะคะ ทำไมเราถึงมองไม่เห็นหรือสัมผัสไม่ได้
นักฟิสิกส์เชื่อว่ามิติพิเศษเหล่านั้นอาจจะม้วนตัว compactify อยู่ในขนาดที่เล็กมากๆ เล็กในระดับ Planck scale ซึ่งเล็กกว่าอะตอมหลายล้านล้านเท่า เล็กเกินกว่าที่เราจะสังเกตเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ทีนี้รูปแบบการม้วนตัวของมิติพิเศษเหล่านี้ มันมีได้หลายรูปแบบมหาศาล อาจจะนับได้เป็น สิบ ยกกำลัง ห้าร้อย รูปแบบหรือมากกว่านั้น แต่ละรูปแบบการม้วนตัวก็อาจจะให้คุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่แตกต่างกันไป เช่น ค่าคงที่ทางฟิสิกส์ แรงพื้นฐานต่างๆ และแต่ละรูปแบบนั้นก็อาจจะก่อกำเนิดเป็นเอกภพหนึ่งขึ้นมาครับทำให้เกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า ภูมิทัศน์ของทฤษฎีสตริง ที่มีเอกภพมากมายนับไม่ถ้วน แต่ละแห่งมีกฎฟิสิกส์ของตัวเอง
ว้าว หมายความว่าอาจจะมีเอกภพที่แรงโน้มถ่วงไม่เหมือนเรา หรือค่าประจุไฟฟ้าต่างจากเราก็ได้เหรอคะ หรืออาจจะมีเอกภพที่ไม่มีชีวิตเลย เพราะกฎฟิสิกส์ไม่เอื้ออำนวย
เป็นไปได้ทั้งหมดเลยครับ ตามแนวคิดนี้ เอกภพของเราก็เป็นเพียงฟองสบู่หนึ่ง ในมหาสมุทรของฟองสบู่อื่น ๆ ที่เรียกว่า Multiverse ที่กฎฟิสิกส์ของเราบังเอิญเหมาะสมกับการเกิดดาวฤกษ์ กาแล็กซี และสิ่งมีชีวิต
น่าทึ่งมากค่ะ แล้วนอกจากทฤษฎีสตริง มีทฤษฎีอื่นอีกไหมคะ ที่พูดถึงความเป็นไปได้ของพหุภพ
มีครับ อีกทฤษฎีที่สำคัญมาก และเป็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ก็คือกลศาสตร์ควอนตัม โดยเฉพาะการตีความแบบพหุโลก Many Worlds Interpretation หรือ เอ็ม ดับเบิลยู ไอ ที่เสนอโดย Hugh Everett ที่ สาม ครับ
ควอนตัมเมคานิกส์นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความแปลกประหลาดอยู่แล้วนะคะ ไหนจะเรื่องที่อนุภาคสามารถอยู่หลายที่พร้อมกันได้ Superposition หรือการพัวพันกันของอนุภาค แล้วการตีความแบบพหุโลกมันว่ายังไงบ้างคะ
การตีความแบบพหุโลกเสนอว่า เมื่อการวัดเกิดขึ้น เอกภพไม่ได้เลือกสถานะใดสถานะหนึ่ง และฟังก์ชันคลื่นก็ไม่ได้ยุบตัว แต่เอกภพจะแตกแขนง split ออกเป็นหลาย ๆ เอกภพคู่ขนาน ซึ่งในแต่ละเอกภพนั้น ผลลัพธ์ของการวัดก็จะเป็นไปได้ทุกทางตามความน่าจะเป็นทางควอนตัม
หมายความว่าถ้าเราโยนเหรียญในเอกภพหนึ่งมันออกหัว และในอีกเอกภพหนึ่งที่แยกออกไปมันออกก้อยอย่างนั้นหรอคะ แล้วก็มีตัวเราทั้งสองเวอร์ชั่นอยู่ในแต่ละเอกภพนั้นด้วย
ใช่เลยครับอีฟ และการแตกแขนงนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาในทุกๆ การตัดสินใจระดับควอนตัม ตั้งแต่การสลายตัวของอะตอมกัมมันตรังสี ไปจนถึงการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ของเรา ที่อาจมีผลกระทบระดับควอนตัมทำให้เกิดเอกภพคู่ขนานจำนวนมหาศาลขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เอกภพเหล่านี้จะไม่สามารถสื่อสารหรือส่งผลกระทบถึงกันได้ โดยทั่วไปตามทฤษฎีนี้ครับ
ฟังแล้วทั้งทึ่งทั้งขนลุกเลยนะคะ ว่ามีตัวเราในเวอร์ชั่นอื่น ๆ ที่ตัดสินใจต่างออกไปในเอกภพอื่น แล้วพวกเขาก็ใช้ชีวิตของเขาไป
ครับ มันเป็นแนวคิดที่ขยายขอบเขตจินตนาการของเราจริง ๆ แต่ก็ต้องย้ำว่าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นทฤษฎีและการตีความที่ยังรอการพิสูจน์หรือหักล้างอยู่นะครับ การทดลองเพื่อยืนยันแนวคิดพหุภพ ไม่ว่าจากทฤษฎีสตริงหรือควอนตัมเมคานิกส์นั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่งในปัจจุบันครับ
แล้วในทางวิทยาศาสตร์ เราพอจะมีหนทางพิสูจน์ความเป็นไปได้ของพหุภพเหล่านี้บ้างไหมคะ หรือมันเป็นแค่เรื่องปรัชญาที่ไม่มีวันทดสอบได้
นี่เป็นคำถามที่สำคัญมากครับสำหรับทฤษฎีสตริง การพิสูจน์โดยตรงนั้นยากมาก เพราะพลังงานที่ต้องใช้ในการตรวจสอบมิติพิเศษ หรือตัวสตริงเองนั้น สูงเกินกว่าเทคโนโลยีเครื่องเร่งอนุภาคปัจจุบันของเราจะทำได้ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็พยายามมองหาสัญญาณทางอ้อม เช่น จากข้อมูลรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาล Cosmic Microwave Background ที่อาจมีรอยประทับจากการชนกันของเอกภพฟองสบู่อื่น ๆ ในอดีต หรือการค้นพบอนุภาคซูเปอร์สมมาตร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทฤษฎีสตริงทำนายไว้ ส่วนการตีความแบบพหุโลกของควอนตัมก็น่าจะยากกว่าอีกนะครับ ในแง่การทดลองโดยตรง เพราะโดยนิยามแล้วเราไม่สามารถโต้ตอบกับเอกภพคู่ขนานเหล่านั้นได้ อย่างไรก็ตาม มันก็ช่วยแก้ปัญหาบางอย่างในกลศาสตร์ควอนตัมได้ และนักฟิสิกส์บางกลุ่มก็มองว่ามันเป็นคำอธิบายที่สง่างาม และสมเหตุสมผลที่สุด แม้จะพิสูจน์ยากก็ตาม
แสดงว่าตอนนี้เรื่องพหุภพก็ยังอยู่ในช่วงของการค้นคว้า ถกเถียง และพัฒนาทฤษฎีกันอย่างเข้มข้นในหมู่นักวิทยาศาสตร์สินะคะ ไม่ใช่เรื่องที่สรุปได้ง่าย ๆ เลย
ถูกต้องครับอีฟ มันเป็นพรมแดนความรู้ที่น่าตื่นเต้น และยังเปิดกว้างสำหรับการค้นพบใหม่ๆเสมอครับ วิทยาศาสตร์คือกระบวนการค้นหาความจริง และแนวคิดพหุภพก็เป็นหนึ่งในความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่มนุษยชาติกำลังพยายามทำความเข้าใจ
วันนี้เราก็ได้ทำความรู้จักกับแนวคิดพหุภพ ทั้งจากมุมมองของทฤษฎีสตริง ที่พูดถึงมิติพิเศษและการม้วนตัวที่หลากหลาย และกลศาสตร์ควอนตัมที่พูดถึงการแตกแขนงของเอกภพในทุกๆการวัดผลควอนตัมน่าทึ่งมากๆเลยค่ะ
และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นครับ ในตอนต่อ ๆ ไปของมิติคู่ขนาน เราจะมาเจาะลึกแง่มุมอื่น ๆ ของพหุภพ รวมถึงประเภทต่าง ๆ ของพหุภพตามการจำแนกของนักฟิสิกส์ และความเป็นไปได้ที่น่าสนใจอีกมากมายที่อาจรอเราอยู่
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกในการเดินทางสู่พรมแดนของวิทยาศาสตร์กับเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการมิติคู่ขนานค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ